สวัสดีครับ สวัสดีครับม๊อพมหัศจรรย์ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีรีวิวมาให้ชมนะครับ วันนี้มีรีวิวแบบรวมนะครับจะส่งให้คุณลูกค้าประจำนะครับผมทั้งสามบ้านเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นลูกค้าที่ใช้บริการเกี่ยวกับม๊อพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าใหม่นะครับ เราก็จะจัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ใส่ลักษณะกล่องแบบนี้ให้นะครับ แข็งแรงทนทานเป็นกล่องหมายเลขหนึ่งของไปรษณีย์นะครับ แล้วเราก็มาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นม๊อพ สิบหก นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ สามสิบเก้า นิ้วนะครับ บริการจัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ฉับไวตรงเวลานะครับผม ส่วนวันนี้มีรีวิวมาให้ชมนะครับ วันนี้เป็นงานบริการนะครับ จัดส่งลูกค้าประจำนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าประจำนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าใหม่ที่ใช้บริการแล้ว เราก็จะจัดส่งผ่าน J and T นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ว่าจะส่งไปที่ไหนกันบ้างนะครับผม อันนี้เป็นลูกค้าประจำนะครับ เคยใช้บริการ Delivery วันนี้มาใช้บริการออนไลน์นะครับ จัดส่งออนไลน์นะครับ อันนี้ไปจัดส่งที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ อันนี้จัดส่งไปที่อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยานะครับ อันนี้ก็เคยใช้บริการ Delivery นะครับ ตอนนี้ก็มาใช้บริการออนไลน์นะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ อันนี้ก็ใช้บริการ Delivery เหมือนกันนะครับ เป็นลูกค้ามานานมากนะครับผม อ่าอันนี้ก็ เป็นลูกค้าประจำ Delivery ก็จัดส่งไปที่อำเภอท่าวุ้งนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ใช้บริการออนไลน์นะครับผม เรามีบริการทั้ง Delivery แล้วก็ออนไลน์นะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ลูกค้า Delivery เพื่อความสะดวกสบายก็มาใช้บริการออนไลน์ได้นะครับ เราก็จัดส่งกันถึงบ้านเหมือนที่เคยจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พื้นที่มากฝุ่นเยอะ ถูน้ำและพื้นเป็นคราบ พื้นไม่สะอาดเงางามทักหาเราครับ ม๊อพมหัศจรรย์แบบถูแห้งครับ สวัสดีครับ